ครับ คนลอย นี่คนไหน
ครับ จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะจ้ามื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็สิได้พากันมา ม้างรถเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาดัดแปลงรถ ม้างเฮียนรถทามฟ้ามือมาใส่เฮียนอีแตกค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สร้างกะก็สร้างฟ้าสร้างม้างม้างแล้วสิเฮ็ดเขาได้บ่น้อบัดนี้น้อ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 
แย่ จากเฮียนหน่อย
แม่นโคกิโด
มื้อนี้วันหยุดค่ะ วันอาทิตย์ วันหยุดโรงเรียน ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านค่ะ
เอาห้อง
แดดแดดพ่อแม่พี่น้อง แดดคักแดดแน่
ผมไปเหยียบแม่
ดำนาก็บ่ได้ดอกค่ะ มันแดดยามเว็นพ่อแม่พี่น้อง
นะ อันนี้ เดี๋ยวไว้รถเหยียบดิ เดี๋ยวจะเป็นสร้างใหม่ได้บ่นี่
<laughs> สร้างใหม่บ่ได้ แต่ว่าสร้างม้างได้ติ
เจ้าเป็นแต่เป็นสร้างใหม่ได้บ่มันงานทั้งนี้มันยังบ่เพียง
สร้างม้างได้อยู่แต่ว่าสร้างใหม่บ่คือติ
หมอนหน่อยดิ หมอนหน่อยกับหมอนใหญ่มาก
หมอนี่
เฮ้ยสร้างใหม่ต้องกิน สวัสดีครับ
กลมลงเลยแล้ว
แล้วเราบอก
เนี่ย
เนาะ
อืม
ได้แล้วบ่
อืม
มันสิเป็นรถให้มันสิเป็นเกียน
<laughs> เป็นเกียนติให้เป็นเกียนให้เปลี่ยนเนี่ยเถอะได้ขี่เกียนเนี่ยบ่เคยขี่เกียนจักเที่ย
เอายกขึ้นนะ เอาไม่เขา
บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ แดดแอมแซมพ่อแม่พี่น้อง
คันยังไงเนี่ยยังไม่ต่ำเลย
แสดง ต่อมันขึ้นต่อมันขึ้น
บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาของครอบครัวอีสานนอนนาค่ะ
เรื่องเหยียบต้องเหยียบเลยตรงนั้น เอาไม่ เอาพอแล้วพอ โอ้ตัวท้ายมันงัดกัน
สร้างม้างติ
ก็ขึ้น ขึ้นมาเดี๋ยว
เดี๋ยวแบบเลย
ตอนนั้นกูไปยกอ่อนท่อปูนอยู่โรงเรียน ยกบ่ได้เลย มึงแบบ
เอวลั่นเด้อ
เก็บมึงเนี่ยเออตอนนั้นมันลั่น
ยกผู้เดียว
อืม
เป็นยัง
อ้าวเกิน หักน็อตหลุดง่าย
แล้วป่ะ
โอ้ยพอ
ตอนนี้ก็บ่หากันละ เดี๋ยวซีไหม หันตัวนั้น
มันเสียไปเอาแป้นมา
จำ จับวะ มาทางนี้ดี
โอ้โซเฟอร์กาเสียรถมาลองใส่เบิ่งเด้อค่ะบัดนี้ รถคุณซิ่งรถซิ่ง บ่หนักบ่ฟ้า
แล้ว
รถซิ่งรถซิ่ง
ละมันโค้งแหมหมุนทางมันโค้งออกมา เออ
<laughs>
โคตรกว้างเออ
รถอีแต๊กอะไรมาเฮียนใหญ่แท้
รถซิ่งนะ
<laughs> ฟังแต่ว่ารถซิ่งเนี่ยติค่ะ
รถซิ่งเนาะ
เฮียนกะซิ่ง ตัวรถกะซิ่งบ่แม่พี่น้อง
รถซิ่ง
เนี่ย
เอาหมอนห้องอะไร มีแม่หมอนห้องตัวเอง หาเก็บตะปูเอาเวียด
มื้อนี้อั่นแล้วอยู่บ่ว่านี่
เดี๋ยวเนาะ
เอาอันแป้นพื้นมาแต่ไสนี่
อันนี้ได้เปลี่ยนเก่านี่ ก็ใช้ทันนี่
ใช้สำนีไปแก้งายางก่อนบ่
โอ้ยเดี๋ยว
เพิ่นก็สิใส่พ่อได้ไปแก้งายางก่อนเด้อค่ะนี่ <laughs> รถซิ่งจะเป็นสมซื่อนี่พ่อแม่พี่น้อง
สายพันธุ์นั่นไง
<laughs> สายพานกับย่านติ
ขับเลย
โซเฟอร์ก้ารถซิง
ลม
ลง
นี่ลมมาก
ลมแบะติ
มาขึ้นมาเอารถเด้อวะ
หมู่บ้านนี่ลมแล้ว
ผู้ใดเฮ็ดรถลมก่อนมาเอารถไปดึงเด้อติ
อืม
เมื่อวานนี่น้องต้นกล้าเฮ็ดอันรถฟืนลมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเฮียนรถห่างเลยผุนอายะอยู่ผุน ได้มาญาดเอาอันเฮียนรถทามฟ้ามือใส่
ลมแล้วมาขี่มาหอน <laughs> รถปีนฟ้าหัก
<laughs> พ่อขี่ใส่ตอนรถลม
อืม
พ่ออยู่ใส่
เจอเฟื่อน
ขี่วะไม่ใส่เกียร์ดึงเดี๋ยวไม่ใส่เกียร์
เห็นงายางสูงปานนั้นก็ได้ขึ้นไปง้อยเทิงหั่น
ลงบ่ได้ไหม
แต่จังว่าคือบ่ขี่มอไซค์มานำป่ะ
มันลงบ่ได้ไหม
แต่ที่แรกไหม
แล้วพ่อขึ้นไปอันนั้นไหม
ทับไป
พ่อขึ้นไปเลี้ยง
เลี้ยงมันสูงมันก็ลงบ่ได้
รถสิงรถสิง
ไปเดี๋ยวมันเอี๊ยดเอี๊ยดเอี๊ยดสอง
เดี๋ยวทำยัง ไอ้อย่างนี้ไม่ใส่อีกอะใส่อย่างนี้ใส่อีก
แผ่นแผ่นเครื่อง พอกไข่แผ่นเครื่องให้มันสูง
จ้าก็แปลว่ามื้อนี้อั่น
อย่างนี้มัดแข็งๆเลย
เฮ็ดไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องรถซิ่งค่ะเฮ็ดพอได้อั่นแกงฟืนยางก่อนค่ะ มื้อรุ่นเพิ่นยังค่อยสิเฮ็ดอั่น แป้นพื้นมาใส่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องฟังแต่ว่ารถซิ่งค่ะสมชื่อคักแน่ <laughs> จ้าพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมพวกเฮาค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยนะคะเพื่อเป็นการให้พวกเฮามีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆจ้า
สามมา
คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก็ได้ค่ะ คลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่นะคะเนาะพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ
ในละคร
มื้อนี้พวกเฮาก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
อย่างในดีก่อน ครับ
ครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ